รีวิวครับผม แอล สี่เจ็ด ศูนย์แปด นะครับผม คันนี้เป็นโบใหญ่นะครับผม ไม่ใช่โขงซิ่งนะครับผม เซตนี้เทอร์โบเซตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม ก็บอกก่อนเลยว่าเป็นโบอีกตัวหนึ่งที่นิยมมากในเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับผม พวกงานลุยงานหล่มนะครับผม โบญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้โบญี่ปุ่นงานลุยงานหล่มเป็นโบใหญ่นะครับผม ช่วงนั้นโอ้โหค่อนข้างฮิตเลยครับผมโบตัวนี้ แต่หลังๆมาลูกค้าก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยฮิตกัน ไม่ใช่ว่ามันมีปัญหานะครับ ก็คือมันไม่ได้เสียงหอน เรื่องความแรงมันแรงเหมือนโขงซิ่งนะครับผม แต่แค่ไม่ได้เสียงหอนครับทำเสียงปู้ไม่ได้ เป็นโบใหญ่นะครับผมนี้ตัวนี้โบใหญ่ เครื่องไม่ร้อนเหมือนโขงซิ่งนะครับผม จุดเสียเลยก็คือ ไม่หอน คนก็เลยไม่นิยมนะครับผมไม่นิยม แต่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับผม สเปคนี้ขายดีมากนะครับผม แล้วก็ทุกวันนี้เป็นโบที่หายากแล้ว โบดีแล้วก็หายากด้วยนะครับ โบตัวนี้ นี่แหละครับผม มันเหมือนจุดกำเนิดที่แบบว่าก่อนจะเป็นโขงซิ่ง ผมก็พัฒนามาจากโบตัวนี้แหละครับ ก่อนจะพัฒนามาเป็นโขงซิ่งใน ยุคปัจจุบันนี้นะครับผม เป็นโบประกอบ ตัวนี้เป็นโบแท้ถอดจากรถนะครับผม ไม่มีผานหลังนะครับผม เราก็แค่ลองให้แบบเครื่องร้อน แล้วก็เช็ครั่วซึมให้ลูกค้านะครับผม สำหรับปัญหา สี่เจ็ด นะครับผมยุคนี้นะครับผมที่ช่างเจอนะครับก็คือเดิมๆอ่ะเครื่องไม่ร้อนหรอกแต่พอเกาะโบเข้าไปแล้วเครื่องร้อนโอ้โหมันเป็นอะไรที่ โอ้โหอย่างงงเลยนะครับผมแต่ทุกอย่างปัญหาก็มีทางออกนะครับผม นะเสียงนะครับผม อันนี้โบใหญ่นะครับผมเสียงไม่หอนนะครับผมได้แบบวิดวิดหวานๆนะครับผม นะประมาณนี้นะครับผมเสียงเมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะครับผมโอ้โหเดินทางลำบากมากรอบนี้ก็จะขึ้นไปภาคเหนือเลยครับผม โคราช อีสอ่าโคราชลพบุรี เพชรบูรณ์ขึ้นไปอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับผมปลายทางอยู่ที่พะเยานะครับผมรอบนี้ งานติดตั้งนะครับลูกค้าต้องจองคิวไว้นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ช่างบิ๊กไปนะครับผม แต่ถ้าใครรีบใช้งานก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับผม ทุกอย่างมันมีสำเร็จอยู่แล้ว เพราะว่างานติดตั้งยังไงค่าแรงผมก็ต้องคิดเริ่มต้นที่ สองพัน อยู่แล้วนะครับผม ค่าแรงติดตั้งก็เริ่มต้นที่ สองพัน นะครับผม แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลนะครับถ้าไกลๆมากๆเหมือนภาคเหนือผมก็จะคิดอยู่เกือบ สี่พัน นะครับผม แล้วแต่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าชอบก็ ยอมจ่ายนะครับผม ถ้าว่าโอ้ยมันแพงก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่งได้ครับผมวางทุกอย่างมันเป็นชุดสำเร็จอยู่แล้วลูกค้าไปติดตั้งเองได้นะครับผม เพราะว่าการเดินทางเราก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไหนจะค่ากิน นะครับผมค่ากินลูกน้องกี่คนล่ะเหมือนผมมาทำอย่างนี้ผมก็ใช้ลูกน้องอยู่ สามคนนะครับสี่คน ทั้งหมดนะครับที่ออกมาก็จะมีแฟนหนึ่งคนแล้วก็ ลูกน้องอีกสามนะครับผมเป็นห้าคนนะครับผมรวมกับช่างด้วยก็ช่วยกันนะครับผมช่วยกันคนละไม้คนละมือ ถ้าทีมงานเราไม่เยอะนะครับวันวันหนึ่งอ่ะเราจะทำได้น้อยมากแล้วก็รถแต่ละคันเมื่อมันมีปัญหาปุ๊บมันจะเสียเวลานะครับผม ดังนั้นค่าติดตั้งมันก็มีปัจจัยนะครับว่าที่ต้องแพงนะครับผม ที่พักที่กินที่อยู่การเดินทางนะครับผม ใครไม่สะดวกก็ส่งได้นะครับผม นะ ประมาณนี้แหละเนาะนะครับผมประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม ก็สเปคโบมีหลายแบบนะครับผมแล้วแต่เราจะพูดคุยตกลงนะครับผมว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้อยากได้อันนั้นอันนี้นะครับผมราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ลองให้แค่เครื่องร้อนนะครับผมก็น่าจะร้อนแล้วแหละ นะ ข้าวนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับขอบคุณครับ